สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 15 ตุลาคมปี 2568 นะครับวันนี้เรามาอยู่กับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัสเช่นเดิมนะครับผมวันนี้ 15 ตามที่หลายท่านติดตามไทม์ไลน์นะครับผมก็จะเป็นการเปิดให้ลงทะเบียน สำหรับร้านค้านะครับผมนะซึ่งก็เดี๋ยวช่วงท้ายเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าวิธีการลงทะเบียนสำหรับร้านค้าที่ลงผ่านนะครับแอปถุงเงินทำอย่างไรนะต้องบอกว่ามีแค่ 3 ขั้นตอนเองนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเรามาเจาะลึกนิดนึงท่านไหนที่ต้องบอกว่าติดตามช่องของเรามาเนี่ยก็จะมีแต่ละ step แต่ละ step เนาะเพื่อไล่เลียง ให้กับทุกท่านเนี่ยรับทราบถึงเขาเรียกว่าวิธีการนะครับผมส่วนวันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการใช้งานโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับผมนะแน่นอนว่าเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็ท่านไหนที่เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะ ยากอะไรส่วนท่านใหม่เดี๋ยวมาดูเป็นแนวทางกันนะครับรวมไปถึงอาจจะลืมไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาทวนกันนะครับ หน้าที่เราเห็นอยู่นี้นะครับผมเป็นหน้าที่ผ่านขั้นตอนของการเข้าแอปเป๋าตัง กดในเรื่องของแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่เรากำลังจะใช้สิทธิ์ละนะครับ ในหน้านี้นะครับผมมีส่วนองค์ประกอบอะไรบ้าง เริ่มจากในส่วนของอันแรกก่อนนะครับผมที่เขียนคำว่าโครงการคนละครึ่งพลัสโลโก้มุมขวานะครับเป็นโลโก้คนละครึ่งนะครับ สิทธิ์ช่วยเหลือนะครับของรัฐไม่เกิน200บาทหรือสูงสุดไม่เกิน 2,400 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ นั่นหมายความว่าอะไรครับกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เรียกว่าอยู่ในระบบภาษีนะครับ เขามีสิทธิ์คงเหลือทั้งหมดแน่นอนว่าใครที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็จะปรากฏตัวเลขนี้นั่นคือ 2,400 บาท ซึ่ง 2,400 บาทเนี่ยนะครับผมตรงนี้นะมันก็คือเป็นในส่วนของอะไรครับมันคือเป็นสิทธิ์คงเหลือนะที่เราจะใช้นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ไปต่อวัน มันก็จะลดไปจากตรงนี้ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราใช้ไป200บาท นะครับก็จะถูกหักถูกไหมตรงนี้ไป100เงินเราเนี่ย100ก็จะเหลือในวันพรุ่งนี้ที่จะต้องใช้ก็คือ 2,300 บาทอย่างนี้เป็นต้นโอเคไหมนี่คือเป็นในเรื่องของสิทธิ์คงเหลือทั้งหมด ใช้ไปเท่าไหร่ก็จะลดลงไปอยู่ตรงนี้เหลือที่เราจะใช้เท่าไหร่ก็เช็คตรงนี้ได้นะครับไฮไลท์สำคัญก็คือตรงนี้ฮะเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการ กรุณาใช้สิทธิ์ครั้งแรก ภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนปี 2568 นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทราบเขาเรียกว่า29เนี่ยเริ่มใช้ถูกไหมต้องบางท่านอาจจะยังไม่ได้ใช้อะไรก็แต่ว่าอย่าให้เลย11ใช้สัก1ครั้งเสียก่อนนะฮะใช้สัก1ครั้งเสียก่อนนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวแรกนะครับที่เป็นในเรื่องของการแจ้งสิทธิ์คงเหลือนะครับต่อมาครับมาดูตรงนี้ฮะก็คือเป็นสิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่ใช้ได้นะครับนะของวันนี้ก็คือเป็นสิทธิ์คงเหลือ200 บาทอันนี้คือเป็นจำนวนที่เราจะต้องรับทราบนะว่าสิทธิ์ที่เราใช้ต่อวันนะครับบางท่านเนี่ย ช่วงเช้าเราใช้ไปแล้ว100ถูกไหมนะครับนั่นแสดงว่าช่วงบ่ายก็จะเหลืออีก100เช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะบอกว่าต่อวันนะครับที่เราจะใช้ได้อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราควรทราบแล้วก็อยากให้เราได้ รู้จักนะครับผมนะซึ่งมันก็จะอธิบายอยู่ตรงนี้นะเป็นแสดงสิทธิ์คงเหลือนะครับของต่อวันที่สามารถใช้จ่ายได้นะครับ เลื่อนลงมาหน่อยนะครับผมนะก็คือเป็นปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ก็คือเขียนคำว่าสแกน QR เพื่อใช้สิทธิ์นะครับก็คือตรงนี้ ทีนี้จุดตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องกดเมื่อเราจะต้องจ่ายเงินก็คือตรงนี้นะเราก็ต้องไปสแกนนะครับนะกดปุ๊บมันจะขึ้นที่สแกนเดี๋ยวไปดูรายละเอียดแสดงแถบนะครับQR นะเพื่อใช้สิทธิ์กับร้านถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะกดแล้วจะเป็นหน้าตาแบบไหนก็คือเหมือนเป็นช่องนะครับที่เราจะเป็นเขาเรียกว่าไปสแกน QR code นั่นเองนี่คือสิ่งที่ เราก็ต้องรู้ในปุ่มนี้เช่นเดียวกันนะครับ มีตรงไหนอีก ตรงนี้เขาบอกว่า สิทธิ์ในการใช้ก็คือไล่เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 23.0 น.หากใช้สิทธิ์ของวันนี้ไม่หมด ระบบจะนำไปรวมกับสิทธิ์คงเหลือทั้งหมดนะฮะแล้วก็ใช้ใหม่ในวันถัดไปตามเงื่อนไขโครงการหมายความว่า สิทธิ์คงเหลือเนี่ยเราใช้ไปเนาะนะครับผม100 บาทมันเหลือ100 บาทนะครับมันก็จะเอามารวมในยอดนี้ฮะยอดทั้งหมดที่เหลือทั้งหมดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคนะเข้าใจตรงกันเนาะนะครับข้างล่างตรงนี้ครับดูร้านค้าโครงการ คืออะไรฮะก็คือสามารถเข้าไปดูว่าร้านค้านะครับที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะมันมีร้านค้าตรงไหนบ้าง ดูประวัตินะครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์อันนี้ก็ดูได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็คือเป็นภาพหน้าหลัก ที่เราจะต้องเจอก่อนที่จะใช้สิทธิ์ก็จะมาอยู่หน้านี้เป็นหน้ารวมรายละเอียดทั้งหมดให้กับพวกเราได้รู้ไม่ว่าจะเป็นยอดคงเหลือตลอดโครงการที่รัฐสนับสนุนเงินให้ถูกไหมตรงนี้นะครับก็จะรู้อยู่ตรงนี้นะนี่คือเงินของอะไรครับนี่คือเงินของภาครัฐนะครับส่วนนี้เป็นในเรื่องของตัวเลขยอดเงินต่อวันที่มีสิทธิ์ใช้ ตรงนี้เป็นปุ่มที่เราจะต้องกดเพื่อสแกนในการจ่ายเงินแต่ละครั้งเมื่อเราเลือกซื้อสินค้าเสร็จแล้วจ่ายเงินให้กับร้านค้าผ่านการสแกนนะครับไปสแกนที่แอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าเขา นะครับรายละเอียดนะครับดูร้านค้าในโครงการนะดูประวัตินะนี่ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันนะครับไปดูวิธีการใช้สิทธิ์เลยนะครับว่าใช้สิทธิ์อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของการใช้สิทธิ์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า ใครที่ใช้โครงการคนละครึ่งเฟส1ถึงเฟส5มาเนี่ยคุ้นกันอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้มีปรับเปลี่ยนอะไรมากนะครับผมมาดูกันนะ การใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับก็เริ่มจากนะครับเดี๋ยวเราซูมดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้กับพวกเราได้เห็นภาพชัดๆนะครับนี่ฮะ อันนี้คือกรณีที่เราทำการเข้าแอปเป๋าตังมาแล้วนะครับแล้วก็จะมาปรากฏแบบนี้สิ่งที่ท่านจะสังเกตในหน้านี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีข้อมูลของเรา มีด้านนี้ที่เขียนคำว่า G Wallet นะครับย้ำนะท่านไหนที่สมัครบัญชี G Wallet เสร็จแล้วครับผมก็จะเขียนคำว่าใช้สิทธิ์ตามมาตรการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อคนไทยอันนี้คือเขาเรียกว่ามีการลงทะเบียนบัญชี G Wallet แล้วนะครับถ้าท่านยังไม่ปรากฏตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องไปทำการสมัครบัญชี G Wallet เสียก่อนหรือเปิดบัญชี G Wallet เสียก่อนเพราะมันมีความจำเป็นนะเดี๋ยวจำเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอก่อนในเรื่องของแบรนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับสิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% เมื่อใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับผมอันนี้คือเดี๋ยวเราไปกดรับสิทธิ์นะครับทีนี้ในเรื่องของสิ่งที่เข้ามาเนี่ยเวลาเรากดในเรื่องของตัว แบรนเนอร์นะครับมันอาจจะขึ้นแบบนี้หรืออยู่ด้านในก็แล้วแต่นะครับได้หมด เราก็จะกดเข้าไปนะครับในเรื่องของบัญชี G Wallet ก็จะมาปรากฏหน้านี้ หน้านี้เนี่ยระบุอะไรนะครับสิ่งที่ท่านเห็นนะครับอย่างที่บอกไปครับก็จะมี บัญชี G Wallet ของเรานะครับชื่อของเราเองวงเงินที่เราเติมเข้าไปอันนี้คือเงินของเรา นะครับย้ำแล้วก็แจ้งกันอีกครั้งหนึ่ง 15,649.56 บาทนะครับที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เป็นเงินของเราที่เติมเงินเข้าไปผ่านกระบวนการนะครับไม่ว่าจะผ่านทางรูปแบบเนาะผ่านทางด้านของแอปธนาคารผ่านทางด้านของ QR code ผ่านทางด้านของตู้ ATM นะครับผมตามที่ เราเคยเห็นนะครับในคลิปก่อนหน้าที่แนะนำวิธีการเติมเข้าไปนะครับผมก็จะได้ซึ่งเงินของเราที่เตรียมมาถ้าเงินของเราเป็นศูนย์ตรงนี้ล่ะนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะทำการใช้สิทธิ์ได้เพราะว่ามันต้องคนละครึ่งนะอันนี้ก็คือต้องเข้าใจด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะที่หน้านี้นะครับ เวลาเรากดแบนเนอร์ข้างล่างก็จะมาปรากฏหน้านี้ หน้านี้คืออะไรนะครับผมนะ กด step มานะ ตามมาดูแต่ละขั้นตอนนะครับที่เราจะใช้สิทธิ์ เรากดแบนเนอร์คนละครึ่งนะครับ เราก็จะมาหน้านี้ หน้านี้ก็คือมีระบุนะครับ ใกล้เคียงกับที่เราบอกตะกี้นี้เลยถูกปะก็คือในเรื่องของเงินของรัฐ เงินต่อวัน แล้วก็สแกนนะ ตามนะไฮไลท์ สีเหลืองตรงนี้มานะครับ หรือสีส้มตรงนี้มานะครับ เมื่อเรากดสแกน QR code เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ มันก็จะมาปรากฏหน้านี้ นะครับ เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็อะไรครับทำการสแกนถุงเงินนะครับของร้านค้านะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สมมุติว่า สิ่งที่เราซื้อเป็นเงิน 100 บาทนะ ร้านค้าเขาก็กดแอปถุงเงินเรียบร้อยนะครับ ก็คือที่เราเห็นอยู่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ เขาก็ กด 100 บาทผ่านแอปอะไรครับ สร้าง QR code ของแอป ถุงเงินของเขา เราก็กดผ่านแอปเป๋าตังค์ถูกไหมประชาชนก็ไปสแกน พอสแกนปุ๊บนะครับ ก็จะมาขึ้นหน้านี้ หน้านี้ก็คือยืนยันของการชำระเงิน นะครับ ยอดเงินนะครับผมมันก็จะมีระบุต่างๆ ชื่อของเราชื่อร้านค้า สินค้าบริการที่บอกครับ 100 บาท นะครับเขาก็จะมีบอกว่าสิทธิ์คนละครึ่ง plus ลบ 50 หมายความว่ามันจะไปดึงจาก 2,400 บาทตรงเนี้ย 2,400 บาทตรงเนี้ย50 บาท เพราะคนละครึ่ง เงินเราครึ่งหนึ่งเงินเราคือ 50 บาทนะครับ เงินรัฐ 50 บาทนะลบ 50 นี่คือจากสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเงินของภาครัฐนะครับ ยอดชำระนะครับ 50 บาท ยืนยันการชำระยอดชำระ 50 บาทนะครับ ผมก็เป็นรายละเอียดของเงินเรานะครับ ผมก็จะทำการกดยืนยันชำระเงินปุ๊บนะครับ พอกดปุ่มนี้ ก็จะมาปรากฏหน้านี้ ให้เราใส่รหัสพิน 6 หลัก อันนี้จำได้ไหมน้อนะครับ ต้องจดไว้เด้อ นะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ ตอกย้ำและเน้นย้ำกันตลอดนะครับว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวโครงการเริ่มเนี่ยใช้บ่อยจำได้แน่นอนนะครับจำไม่ได้จดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำกดปุ๊บนะครับ ในรหัส 6 หลักก็จะมาปรากฏหน้านี้ นะก็คือทำรายการสำเร็จเห็นไหมนะครับ ผมก็จะบอกว่าชื่อของเราอันนี้ประชาชนนะคือเงินประชาชน อันนี้คือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่รับเงินจากเรา สินค้าบริการ 100 บาท สิทธิ์โครงการนะครับที่เรียกว่าโครงการเงินของภาครัฐ โครงการคนละครึ่งพลัสเนี่ย ลบไป 50 บาทจำนวนชำระเงินของเรา 50 บาทนะเป็นอันจบวิธีในเรื่องของการสแกนใช้สิทธิ์นะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้มาอัปเดตวิธีการใช้งานนะครับ มีคำถามอื่นใด พิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปได้ให้กับทุกท่านนะครับเพื่อจะได้มาแบ่งปันกันนะครับเอาข้อมูลเอาคำถามนะครับจากที่ท่านสงสัยนะก็มาเรียนรู้ร่วมกันก่อนที่จะใช้งานจริงนะนี่ก็เป็นอัปเดตกันนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของวันนี้ตามที่แจ้งไปนะครับว่าในเรื่องของร้านค้าซึ่งแน่นอนว่าวันที่ 15ทำการเปิดลงทะเบียนนะครับร้านค้าต้องรู้ครับ3ขั้นตอนในการสมัครนะครับคนละครึ่งพลัส ร้านค้าเริ่มลงทะเบียนนะครับก็คือ15ตุลาคมนะครับก็คือวันนี้นะ15ตุลาคมคือวันนี้ไปจนถึง19ธันวาคมเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับก็จะรับสิทธิ์นะครับในเรื่องของประชาชนที่จะใช้สิทธิ์ได้วันแรกก็คือ29ตุลาคมเช่นเดียวกันเวลา 6 โมงเช้าถึง 23.00 น.ทีนี้ร้านค้ามันแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันครับก็คือร้านค้าเดิมนะครับที่เคยรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส1ถึงเฟส5มาแล้วถูกไหมแล้วก็ร้านค้าใหม่ นะครับร้านค้าใหม่ก็อันนี้ใหม่เลยนะต้องทำอย่างไรเริ่มจากร้านค้าเดิมก่อน ร้านค้าเดิมนะครับท่านจะต้อง เขาเรียกว่าเคยใช้หรือเข้าร่วมนะครับโครงการเฟส1ถึงเฟส5ปี 2565 และผ่านเกณฑ์โครงการนะครับเรียบร้อยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพียงกดนะครับนะเขาเรียกว่าอัปเดตแอปถุงเงินเวอร์ชั่นล่าสุดเสียแล้วก็กดแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัสนะอันนี้ก็จะกดเป็นการเขาเรียกว่ายืนยันการเข้าร่วมสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับล่าสุดนี้หากไม่ปรากฏหรือพบแบนเนอร์ให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการร้านค้าใหม่ก็คือเด้งมานี่เลยนั่นหมายความว่าเขาตรวจสอบแล้วท่านอาจจะไม่ใช่ร้านค้าเดิมนะครับส่วนร้านค้าใหม่หากผ่านการพิจารณาจะเห็นแบนเนอร์คนละครึ่งพลัสปรากฏอยู่บนแอปถุงเงินอันนี้ก็ต้องรับทราบกันนะครับ มาดูร้านค้าใหม่ทำอย่างไรร้านค้าใหม่เนี่ยอาจจะต้อง เตรียมข้อมูลพอสมควรนะเช่น 1 เตรียมบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็รูปถ่ายร้านค้าที่มีรูปเจ้าของในขณะประกอบกิจการนะเตรียมไว้ 2 ครับร้านค้าบุคคลธรรมดา วิสาหกิจชุมชนต้องนำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อยื่นนะครับเพื่อยื่นและก็ยืนยันประกอบนะครับว่าเราทำกิจการจริง ร้านค้านิติบุคคลรายย่อยธุรกิจเฉพาะให้นำแบบฟอร์มติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อส่งตรวจข้อมูลหน่วยงานรัฐนะครับอันนี้ก็แจ้งกัน 3 ครับนำเอกสารยื่นที่จุดนะครับที่เขาจะตั้งบูธของกระทรวงมหาดไทยร่วมกับธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาครับผมนะก็ถือว่านี่เป็นวิธีการสำหรับในส่วนของร้านค้าใหม่นะครับก็เป็นภาพประมาณนี้เด้อนะครับวันนี้วันแรก ติดอะไรนะครับร้านค้าก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะครับเดี๋ยวหาวิธีแบ่งปันและแนะนำกันนะครับผมเอาละวันนี้ตามที่แบ่งปันครับวิธีการใช้สิทธิ์นะครับผมก็ไม่น่าจะมีความซับซ้อนอะไร ก็น่าจะเห็นวิธีการนะครับนะอย่างชัดเจนอย่าลืมทุกครั้งที่เราจะต้องใช้สิทธิ์นะครับเช็คเงินใน G-Wallet ของเราเสียก่อนว่าเราเนี่ยเติมเงินไปหรือยังกระบวนการเป็นแบบนี้เลยนะครับภาพประมาณนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวข้างหน้านะมีข้อมูลอื่นใดที่เป็นประโยชน์ครับนำกลับมาแบ่งปันและอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ